สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวีรยา หงส์ทอง วันนี้หนูจะมาอ่านกลอนสุภาพค่ะ กลอนสุภาพเรื่องโควิดแสนร้าย โรคโควิดแสนร้ายทำลายคน โลกหมองหม่นเศร้าใจไปทั่วถิ่น เชื้อไวรัสลงปอดกินชีวิน ตายหมดสิ้นถ้าเรากันไม่ทัน เว้นระยะห่างไว้ไร้สัมผัส หัดล้างมือพกเจลใส่แมสนั่น ช่วยลดอัตราติดเชื้อได้เร็วพลัน เราป้องกันไร้โรคภัยไม่ตายเอย โรคโควิดแสนร้ายทำลายคน โลกหมองหม่นเศร้าใจไปทั่วถิ่น เชื้อไวรัสลงปอดกินชีวิน ตายหมดสิ้นถ้าเรากันไม่ทัน เว้นระยะห่างไว้ไร้สัมผัส หัดล้างมือพกเจลใส่แมสนั่น ช่วยลดอัตราติดเชื้อได้เร็วพลัน เราป้องกันไร้โรคภัยไม่ตายเอย ขอบคุณค่ะ